สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับKruNokในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนกันเรามารู้จักมาตรฐานตัวชี้วัดก่อนนะคะ ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ทำความรู้จักกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง เขียนสระอาได้ถูกต้อง สอง อ่านออกเสียงคำสระอาได้ถูกต้อง สาม บอกความหมายของสระอาได้ค่ะ ชั่วโมงนี้KruNokจะพามาเรียนรู้เรื่องสระอานะคะ ค่ะ ก่อนเราจะไปเรียนเรื่องสระอากัน คุณครูจะให้นักเรียนร้องเพลงหนึ่งเพลงนะคะ คือเพลงเธออยู่ไหนนะคะ พร้อมแล้ว สาม สี่ ไปค่ะ นิ้วโป้งอยู่ใน นิ้วโป้งอยู่ใน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดีนิ้วชี้อยู่ใน นิ้วชี้อยู่ใน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดีนิ้วกลางอยู่ใน นิ้วกลางอยู่ใน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดีนิ้วนางอยู่ใน นิ้วนางอยู่ใน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดีนิ้วก้อยอยู่ใน นิ้วก้อยอยู่ใน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดีครอบครัวอยู่ใน ครอบครัวอยู่ใน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี นักเรียนเก่งมากนะคะ ที่ร้องช่วยคุณครูได้ ดูภาพแล้วอ่านคำนะคะ ภาพกา อ่านว่ากา ภาพขา อ่านว่าขา ภาพตา อ่านว่าตา ภาพนา อ่านว่านา ภาพลา อ่านว่าลา ภาพยา อ่านว่ายา กิจกรรมต่อมาเป็นการอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะ กา มาจากกอไก่ประสมกับสระอา อ่านว่ากอ อากา คำว่าจา มาจากจอจานประสมกับสระอา อ่านว่าจออาจา คำว่าดา มาจากดอเด็กประสมกับสระอา อ่านว่าดออาดา คำว่าตา มาจากตอเต่าประสมกับสระอา อ่านว่าตออา ตา คำว่าบา มาจากบอใบไม้ผสมกับสระอา อ่านว่าบออา บา คำว่าปา มาจากปอปา ประสมกับสระอา อ่านว่าปออา ปา คำว่าอา มาจากออ่าง ประสมกับสระอา อ่านว่าออา อา คำว่าขา มาจากขอไข่ประสมกับสระอา อ่านว่าขออาขา คำว่าผา มาจากผอผึ้งประสมกับสระอา อ่านว่าผออาผา คำว่าฝา มาจากฝอฝา ประสมกับสระอา อ่านว่า ฝออา ฝา คำว่าสา มาจากสอเสือ ประสมกับสระอา อ่านว่าสออา สา คำว่าหา มาจากหอหีบ ประสมกับสระอา อ่านว่า หอ อา หา คำว่างา มาจากงองู ประสมกับสระอา อ่านว่า งอ อา งา คำว่าชา มาจากชอช้าง ประสมกับสระอา อ่านว่า ชอ อา ชา คำว่าทา มาจากทอทหาร ประสมกับสระอา อ่านว่า ทอ อา ทา คำว่านา มาจากนอหนู ประสมกับสระอา อ่านว่า นอ อา นา คำว่าพา มาจากพอพาน ประสมกับสระอา อ่านว่า พอ อา พา คำว่ามา มาจากมอม้า ประสมกับสระอา อ่านว่า มอ อา มา คำว่าลา มาจากลอลิง ประสมกับสระอา อ่านว่า ลอ อา ลา คำว่ายา มาจากยอยักษ์ ประสมกับสระอา อ่านว่า ยอ อา ยา คำว่าฮา มาจากฮอนกฮูก ประสมกับสระอา อ่านว่า ฮอ อา ฮา ให้นักเรียนลองฝึกอ่านคำนะคะ กา ขา งา ชา ดา ตา ทา นา บา ปา ผา ฝา พา มา ยา รา สา ลา หา อา ต่อมาเป็นเรื่องของการรู้จักความหมายของคำนะคะ คำว่ากา กาตัวนี้หมายถึงนกตัวสีดำร้องกากา กาคำนี้หมายถึงภาชนะสำหรับใส่น้ำหรือต้มน้ำนะคะ ตา หมายถึงส่วนหนึ่งของร่างกายคนและสัตว์ทำหน้าที่มองหรือดูสิ่งต่างๆรอบตัว ตาคำนี้หมายถึงพ่อของแม่ งา หมายถึงฟันที่ยื่นยาวออกจากข้างๆปากของช้างพลาย งาคำนี้หมายถึงชื่อไม้ล้มลุกใช้ประกอบอาหารสกัดน้ำมันหรือทำยาได้นะคะ ชา หมายถึงเป็นผลผลิตทางเกษตรกรรมจากใบยอดอ่อนและก้านของต้นชานะคะนำมาชงเป็นน้ำชาค่ะ ชาคำนี้หมายถึงอาการที่มีความรู้สึกน้อยกว่าปกติ เนื่องจากเส้นประสาทรับความรู้สึกถูกกดทับ ถูกตัดขาด หรือได้รับสารพิษบางอย่าง ขา หมายถึงอวัยวะส่วนสะโพกถึงข้อเท้า มีข้างซ้ายและขวาสำหรับเดินวิ่งทรงตัว นา หมายถึงพื้นที่ราบทำเป็นคันกั้นเป็นแปลงๆสำหรับปลูกข้าว ทา หมายถึงเอาของเปียกของเหลวฝุ่นผงหรือครีมเป็นต้นลูบไล้ป้ายระบายหรือฉาบลงไปให้ติดพื้นผิวของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ปา หมายถึงการขว้างไปข้างหน้า ฝา หมายถึงเครื่องปิดภาชนะหรือสิ่งอื่น ยา หมายถึงสิ่งที่ใช้กิน ทา ฉีด อม หรือเพื่อบำบัดรักษา ป้องกันโรค หรือบำรุงร่างกาย เรียกชื่อต่างๆกันไป ลา หมายถึง ชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ตระกูลเดียวกับม้า รูปร่างคล้ายม้า แต่ตัวเล็กกว่า หูยาว ปลายหางเป็นพู่ ขนแผงคอสั้นตั้งตรง อา คือน้องของพ่อ ฮา คืออาการหัวเราะพร้อมๆกัน เพราะขบขันหรือชอบใจ ค่ะ กิจกรรมในคลิปนี้ ครูจะให้นักเรียนฝึกการอ่านสระอารอบที่สองนะคะ แล้วพอฝึกรอบที่สองเสร็จนักเรียนคล่องแล้ว นักเรียนหยิบหนังสือเล่มหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วนักเรียนฝึกอ่านในเรื่องของสระอาให้คล่องนะคะ สำหรับวันนี้KruNok สวัสดีค่ะ